เชิญครับเชิญ
ค่ะท่านรัฐมนตรีคะวันนี้ทราบว่ามารับฟังสรุปรายงานของปปส.อยากทราบว่าผลวันนี้ค่ะดีต่อใจท่านไหมคะที่ผ่านมา
ก็จริงๆวันนี้ก็มา ขอบคุณข้าราชการ แล้ว ก็เหมือนจะมา ลา เนื่องจากว่าตอนนี้มีท่านนายกคนใหม่ แล้วก็ คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ก็ น่าจะ ได้รับโปรดเกล้าแล้วก็จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่แทน ก็เลยมาขอขอบคุณ ทางเลขารองเลขาและก็ผู้บริหารปปส.ที่ ได้ทุ่มเททำงาน อย่างหนักเพราะว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหา ที่ประชาชนเรียกร้องต่อการให้แก้ไข ก็ ประจวบกับวันนี้ วันที่ 16 กันยา สำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ย เขาจะได้มีการสำรวจ ซึ่งปปส.จะให้สำรวจประชาชนทั้งประเทศ นอกจากสำรวจเชิงปริมาณที่ปปส.ทำแล้วซึ่งในเชิงปริมาณเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิน 100% หมดนะครับเช่นว่าจับยาเสพติดได้เท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ แต่ว่าจะมีการสำรวจเชิงคุณภาพและเชิงทัศนคติเช่นความเชื่อมั่นความพึงพอใจ แล้วก็ความ ปริมาณยาลดลงหรือไม่นะครับ ก็ ทราบว่าวันนี้ก็มีผลสำรวจที่ เป็นในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะประชาชนมีความเชื่อมั่นมากขึ้นมีความพึงพอใจมากขึ้น มีความรับรู้ได้ว่ายาเสพติดเนี่ย ได้ลดลง ซึ่งอันนี้เป็นการสำรวจเชิงวิทยาศาสตร์แต่ว่าบางพื้นที่อาจจะมีความรู้สึกมากน้อยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นได้เนี่ยเพราะ สำนักงานปปส.เป็น หน่วยงานกลางของประเทศที่ต้องขับเคลื่อนกับทุกส่วนราชการ กับประชาชนกับชุมชน แล้วสำนักงานปปส.ยังเป็นหน่วยงานกลางระหว่างประเทศ แล้วก็ในภาพหนึ่งที่ได้รับโดยไม่ต้องประเมินก็คือการยอมรับของนานาชาติ ที่ยอมรับปปส.ก็ยังมีบางส่วนที่ เราก็ตั้งใจทำแต่ยังขาดเล็กน้อยอย่างเช่น เรายังเป็นห่วงเรื่องพืชกัญชา ที่ยังไม่มีกฎหมาย มาควบคุมเพื่อใช้ทางการแพทย์หรืออะไรเนี่ยซึ่งทราบว่าวันนี้มีร่างอยู่6ฉบับในจำนวนร่างเนี่ยก็มีของนายกอนุทินด้วยนะฮะมีของผมด้วยแล้วก็มีของภาคประชาชนด้วยแล้วมีของสสด้วยแต่ว่าร่างดังกล่าวเนี่ยเป็น ถูกมองว่าเป็นร่างการเงินต้องให้นายก รับรองอันนี้เนื่องจากนายกคนเก่าก็รอกระทรวงสาธารณสุขทำร่างรัฐบาลประกบ เราก็คิดว่าก็ฝากรัฐบาลใหม่นะครับเพราะเชื่อว่าตัวนายกอนุทินเองก็อยากจะให้มีร่างอันนี้ก็อยากให้ขับเคลื่อนเอาพรบกัญชากัญชงเนี่ยเข้าไป เพราะว่าตอนหลังๆเวลาไปทำงานกับต่างประเทศก็ หรือนักท่องเที่ยวที่มาภูเก็ตเนี่ย เสียงสะท้อนใหญ่ก็คือ เรายังไม่จัดโซนนิ่งหรือยังไม่ควบคุมยังไม่มีกฎหมายที่ควบคุมกัญชาที่ดี อันนี้ก็ไม่ได้เป็นการตำหนิใครนะแต่เป็นเล่าให้ฟังในภาพรวมโดยสรุปก็มาขอขอบคุณและมาให้กำลังใจ แล้วก็ขอให้ปปส.เนี่ย วันนี้เขาเป็นข้าราชการเป็นของประชาชนแล้ว เพราะปัญหายาเสพติดไม่ว่าใครจะมาก็ต้องขับเคลื่อนแก้ไข แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งปปส.เป็นมืออาชีพ เกิดทางวิชาการหรือทางการขับเคลื่อนจึงเป็นเสาหลักและเป็นทิศทางให้กับรัฐบาลได้
เรื่องการควบคุมสารตั้งต้นผลิตยาเสพติดด้วยค่ะท่าน ท่านบอกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมที่จังหวัดตากด้วยใช่ไหมคะในการที่จะไม่ให้หลุดรอดไปตรงนี้เราต้องคุยกับทางสอปชดหรืออะไรเพื่อทำให้มันเข้มข้นมากขึ้นไหมคะ
กับก็ปปส.ก็ได้ตั้งคณะกรรมการเรื่องสารตั้งต้นเคมีภัณฑ์แล้วก็เพื่อจะทำยังไงว่ายาบ้าเนี่ยหรือยาเสพติดสารเคมีสงเคราะห์เนี่ยถ้าไม่มีเคมีภัณฑ์หรือสารตั้งต้นเนี่ยเขาก็จะผลิตไม่ได้ แล้วก็ที่ผ่านมาอาจจะเป็นจุดรั่วไหลหรือจุดที่ ยังไม่ได้ ทำให้มีพลังนักซึ่งตอนนี้ก็ทราบว่าเราได้รู้ทันแล้วแล้วก็จะยกระดับโดยเฉพาะ เท่าที่ได้พูดคุยกันเนี่ยถ้าเราสามารถ หยุดไม่ให้ออกจากแม่สอดได้ นะซึ่งหรือไม่ให้ สินค้าผ่านทางแล้วก็ไปโดย ต้องมี single gateway ต้องเป็นมาช่องเดียวให้ได้ซึ่งตอนนี้ปปส.ก็ได้มาถูกทางแล้วและเชื่อว่าถ้าทำตรงนี้ได้เนี่ยจะหยุดยั้งแล้วก็ที่สำคัญที่สุดปปส.ก็กำลังยกระดับว่า ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันอยู่ที่ผู้นำอยู่ที่ผู้แก้ จะต้องทำยังไงจะไม่ให้ ข้าราชการ หรือผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเนี่ยไปมีส่วน ส่งเสริมในการค้ายาเสพติดซะเองก็เป็นเรื่องงานปกติที่ปปส.ก็คงจะยกระดับเพื่อเมื่อดีอยู่แล้วจะให้ดียิ่งขึ้นเท่านั้นเองครับ
ที่ผ่านมาเห็นสถิติความพึงพอใจของประชาชนนะคะก็เชื่อว่ายาเสพติดลดลงถ้าอย่างเงี้ยท่านเสียดายไหมคะที่เราอาจจะไม่ได้อยู่ทำเต็มที่
คือการเมืองคนใหม่ก็คงมาทำนะฮะ เราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยนะฮะ ก็เชื่อมั่นว่ารัฐบาล ท่านอนุทินท่านก็แถลงนโยบายไว้แล้วในหน้าที่ ของทางการเมืองของฝ่ายค้านเนี่ยในยุคนี้จะสำคัญกว่ารัฐบาลอีกนะเพราะฝ่ายค้านก็ต้องเราเป็นฝ่ายค้านเสียงข้างมากถ้ารัฐบาลทำอะไรที่ไม่ เราก็อาจจะมีข้อเสนอรัฐบาลเพื่อให้รัฐบาลได้ทำให้กับประชาชนเพราะฝ่ายค้านก็ต้องการจะเป็นฝ่ายค้านเพื่อประชาชนไม่ใช่ฝ่ายค้านเพื่อล้มรัฐบาล นะ
ท่านมีอะไรอยากฝากถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านใหม่บ้างไหมคะ
ค
โดยเฉพาะเรื่องสำคัญที่อยากจะแบบให้ขับเคลื่อนต่อ
งไม่มีฮะ ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร นะโอเค
ขอการเมืองนิดนึงค่ะกรณีของทักษิณตอนนี้ยังมีหลายคนมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วการที่คุณทักษิณได้รับพระราชทานอภัยโทษเนี่ยมันจะเป็นโมฆะไหมเพราะหลายคนเชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้เข้าสู่เงื่อนไขการ พระราชทานอภัยโทษแต่จริงๆแล้วโมฆะหรือไม่โมฆะยังไงคะท่าน
ปกติเราก็ต้องดูคำพิพากษาตอนนี้กำลังขอคำพิพากษามาอ่านนะครับเดี๋ยวก็ ลองดูแต่ว่าคำพิพากษาก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะ
แต่ในคำพิพากษาบอกว่า เหมือนว่าคุณทักษิณเนี่ยค่ะรู้เห็น กับแพทย์ว่าแพทย์จะทำการผ่าตัดแต่คุณทักษิณเบรกไว้ก่อนนะคะเหมือนเป็นตัวบงการนะคะท่าน
ยังไม่ได้เห็นคำพิพากษานะฮะ ก็ขอดูก่อนนะกันนะครับ เดี๋ยวจะไปพูดไปเดี๋ยวมันไปก้าวล่วงนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ 1 2 2 2
อย่าเพิ่งพูดให้ทะเลาะกันตั้งรัฐบาลก่อน โอเคนะ เอาคืนไหมเอาคืนไหมเดี๋ยวจะให้พี่ไป
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ อย่าขึ้นไปกินก๋วยเตี๋ยวสักหน่อย นะโอเคนะ แล้วโทรมาถามข้อมูลได้
ใครอะมึงคุยกับใคร
ของใครเอ่ย
สวัสดีคุณผู้ชมไทยโพสต์ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นบรรยากาศการ อำลา เข้ามาอำลาตำแหน่งรัฐมนตรีของรัฐมนตรี กระทรวงยุติธรรมนะคุณทวีสอดส่องนะคะก็ เราอยู่กันที่สำนักงานปปส.นะคะป้องกันและปราบปรามยาเสพติดก็มีการพูดถึงประเด็น เรื่องของ ข้อกังวลเรื่องของความคืบหน้าต่างๆนะคะแล้วก็ ข้อเสนอแนะต่างๆเกี่ยวกับการ ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะคะสิ่งที่ รู้สึกว่ายังเป็นความ กังวลอยู่นะคะ ก็คือเรื่องของ กัญชานะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีกฎหมายมาตรการที่ชัดเจนออกมาโดยเฉพาะเรื่องโซนนิ่งนะคะว่า ตรงไหนใช้ได้ตรงไหนใช้ไม่ได้คุณทวีก็บอกว่าขอฝากให้เป็นภารกิจของรัฐบาลใหม่นะคะในการดูแลอีกประการหนึ่งคือการ เรียกว่าการ ควบคุมตั้งแต่ต้นตอดีกว่าคุณผู้ชมเช่นการที่ว่า ควบคุมแหล่งยาเสพติดเนี่ยไม่ให้เกิดการแพร่กระจายออกมาสู่ชุมชนสู่ประเทศนะคะซึ่ง อย่างที่ทราบนะคะยาเสพติดก็เป็นปัญหาใน สังคมของเรานะคะแล้วก็ปปส.ก็มีการโฟกัสว่าจะทำอย่างไรให้ข้าราชการและผู้มีอำนาจไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับประเด็นดังกล่าวนะคะส่วนเรื่อง การเมืองวันนี้ก็มีการถามคุณทวีนิดหน่อยค่ะเกี่ยวกับว่า เรื่องการพระราชทานอภัยโทษของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเป็นโมฆะหรือไม่นะคะคุณทวีก็ระบุว่าต้อง กลับไปดูที่ข้อกฎหมายนะคะว่า ระบุว่าอย่างไรค่ะคุณผู้ชม ก็ สำหรับประเด็นอื่นๆนะคะก็ ไม่ได้มีการสอบถามเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ อย่าง วันนี้ก็เกี่ยวกับ ประเด็นเรื่องยาเสพติดเป็นหลักเพราะว่าเรามาที่ปปส.นะคะ ส่วนเรื่องพักโทษเรื่องอะไรของคุณทักษิณก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ค่ะ ก็เดี๋ยวจะขอจบรายงานจาก ตรงนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องคุณทักษิณเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ของพรรคภูมิใจไทย หรือว่าเรื่องอื่นๆนะคะเรื่องของฝ่ายค้านอย่างเมื่อกี้ที่คุณทวีบอกว่าฝ่ายค้านจะ ไม่ใช่ทำเพื่อรัฐบาลค้านรัฐบาลแต่จะทำงานเพื่อประชาชนแล้วก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้า วันนี้มีความคืบหน้าจากส่วนไหนมาอีกก็ดิฉันก็จะรายงานให้ทราบค่ะปรินทร์ศรีจันทร์งามรายงานค่ะ